สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่วัดบางกุ้งสมุทรสงครามนะครับ ดูข้างหลังเราสิ หุยเขาจะรบกันแล้วอะ
มีหุ่นรูปปั้น
ไม่เป็นรูปปั้นนะดูดิเขาบรรจุกระสุนแล้วอะ ปืนใหญ่เล็งไปยิง
มีบรรจุ
โอ้ คนโบราณด้วยคนโบราณ นี่เรามาอยู่หลังวัด เราเดินมาดูรูปปั้นก่อน คนนี้เขากำลังจะโดนตัดหัวครับ เนี่ย เพชฌฆาต โหมีกี่คนเนี่ยเพชฌฆาต
ดาบมีรอยเลือด
สามคน ใช่ดาบมีรอยเลือดด้วย เพชฌฆาตมีสามคนเลยอะบีม เหมือนไหม
เหมือน
นี่ดูตรงนี้ดิบีมเขากำลังบรรจุกระสุนปืนใหญ่ บรรจุกระสุนเตรียมยิงตุ้ม ไปนี่เขารบกัน
ไว วี เอส ดาบ
แม่ไม้มวยไทย ทีบเข้าปลายคาง <laughs> โหบีมดูคนนี้ดิเขาเรียกว่าอะไรสนับมือ ทหารจีนรบกับทหารพม่า ไม่บอกก็รู้ว่าคนจีนครับดูจากทรงผม ดูสิ เดี๋ยวป๊าพาไปดูรูปปั้นคนหนึ่งแล้วให้บีมดูว่าเหมือนใครปะ นี่ทางนี้ทางนี้ ตอนนี้เราก็มาถึงรูปปั้นนักมวยนะครับ นายขนมต้ม ใช่เปล่า
ว่าความจริงอ่ะน้องไม่เคยเห็นใน ติ๊กต็อก น้องไม่รู้
ว่า
ว่าเขาคือ
รูปปั้นเหมือน
ไม่เขาปั้นคล้ายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลุงตู่ของเราอะ คนนี้เหมือนใครครับ
ลุงป้อม
บีมบอกเหมือนลุงป้อม
น้องไม่เคยเห็นใน ติ๊กต็อก สองคนนี้
จริงเหรอ
แบบรูปปั้นอ่ะน้องไม่รู้
บีมลองเคาะซีโร่แข็งไหม โอ้โหแข็งมากเลยครับ นี่ดูดิบีมคนนี้เขาทำท่าอะไรอ่ะ เขาบอกว่าแบบ เอาตูดล่อแบบเตะตูดฉันสิ ดูดิ เขาถกกางเกงอ่ะ เขาเหมือนแบบท้าทายเยาะเย้ย ข้างหลังนี่มีรูปปั้นเต็มเลย เดี๋ยวก่อนที่จะไปให้อาหารปลาอีกฝั่งหนึ่งอะเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระในโบสถ์ก่อนนะ นี่ดูสิตรงนู้นก็มีนักรบสู้กันใหญ่เลย ตรงนี้ก็มี มวยไทยครับเขามีชื่อบอกที่ข้างหลังนะว่าท่าอะไรเขาเขียนอยู่ ท่าจระเข้ฟาดหางเห็นป่ะเขามีชื่อบอก
เห็นฤาษีบทยา
หรือสีบดยาเหรอ ก็ต้องใช้ข้อศอกอะบีมหาที่ ฤาษีฤาษีบดยาใช้ข้อศอก ไหน ไปอ่านชื่อก่อน อันนี้เหรอ
ใช่
ใช่เปล่าอ่านดิ ไม่ใช่
เนี่ย
ฤาษีบทยาต้องข้อศอกซอกไปที่หัวไหมเหรอป้าเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระในโบสถ์กันครับ มา เราเช่าดอกไม้ธูปเทียนกันครับ ไป บีมเคยมานะที่เนี่ยตอนเด็กๆบีมจำไม่ได้หรอก เนี่ย ต้นโพปกคลุมโบสถ์ บีมดาบยักษ์อะ สุดยอดเลย อ่ะไว้เสร็จแล้วเราก็ปักธูปครับ อ่ะเดี๋ยวเราเหน็บใบโพทำบุญ อ่ะแล้วก็ดึงให้มันอยู่ตรงกลาง อ่ะเอาไปเสียบไว้เสียบไว้ นี่ยืนถ่ายรูปตรงนี้นะครับข้างในถ่ายรูปไม่ได้นะครับแต่เดินเข้าไปไหว้ได้ปกติ ไป ป๋ารออยู่เนาะ อ่า ดูต้นโพดิ ปกคลุมโบสถ์ไว้ดูดิ ขึ้น บังโบสถ์เลยอะ
ตอนนั้นที่เรามาตอนแรกๆยังไม่ได้ยังไม่เยอะขนาดนี้เนาะ
เหมือนเขาแผ่กิ่งก้าน
ใช่
เนี่ยตรงเนี้ยตอนแรกมันกว้างกว่านี้ตอนนี้แคบแล้ว
เขาปลูกเองหรือว่า
ขึ้นเอง
เขาขึ้นเอง
จริงๆ
ตอนนั้นที่เรามายังไม่คุมเยอะขนาด
ใช่บีมโบสถ์นี้อายุเป็นร้อยร้อยปีนะ
ตอนนั้นแม่มากับป๋ายังไม่มีบี
นี่ ดูดิดูหน้าต่างตรงนี้ดิ โหต้นโพ เก่าไม่เก่าอ่ะดูดิ เนี่ยเมื่อกี้แม่บีกับน้องบีมขึ้นไปตรงนี้เดินขึ้นไป ตอนนี้คนเริ่มซาแล้วแต่ก่อนอยากจะบอกว่าคนเยอะมากเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะคิดดูสิ นี่ดูด้านหลังโบสถ์ โอ้เก่าแก่เนาะ เฮ้ยทุกคนทำไมนักรบสองคนนี้แปลกมากเลยอะ หน้า คุ้นนะคุ้นมากเลยอะสองคนเนี้ย ยิ่งคนนี้ยิ่งคุ้นไปใหญ่เลยอะนี่ในส่วนของบริเวณวัดก็ ถ่ายหมดแล้วเดี๋ยวข้ามไปให้อาหารปลาอีกฝั่งหนึ่งนะติดแม่น้ำที่หลังโบสถ์นะป้าเห็นใครมาเนี่ยเขาต้องแวะไหว้ตรงนี้หมดเลยอะ
เหมือนไหว้ พระเขามาแบบธุดงค์
ไหว้พระธุดงค์เหรอ
อืมตอน
นี่ข้ามจากฝั่งตรงข้ามมาเนี่ยก็เป็นที่ให้อาหารสัตว์นี่ครับ
เอาตังค์หยอดทำบุญเลยจ้า
อ๋อเอาตังใส่ตู้ครับนี่นี่ ไป
ปลา
ให้อาหารกัน
เดี๋ยวค่อยไปเลี้ยงปลา
อ่าเดี๋ยวค่อยไปเลี้ยงปลาอย่าลืมเอาหนังยางออกนะเดี๋ยวน้องกินเข้าไปไม่สบายโอ้บีมเขาอยากกิน
น่ากลัวม้า
บีมกลัวแล้วหมับมือแม่หายไปแล้ว
ทีนี้ไปให้เขาดิ
บีมไปให้ไปให้แกะเฮ้ย
โมโหแล้ว
ตัวนั้นตัวนั้นไม่ได้กินว่ะ โอ้นั่งสารมาเดี๋ยวป้าให้เขาเอง ให้ตัวนั้นก่อนอ๋อไม่ต้อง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  อ้าว อ้าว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 โอ้เขาเรียกป๋า อะไรครับอะไรครับอุ้ยตัวมันก็เรียกโอ้ยให้ไม่ทันแล้วตัวนี้ก็เรียกดูที่ ดูดูดูเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาผักบุ้งก่อนเดี๋ยวผักบุ้งก่อนรอใจเย็น ใจเย็นใจเย็น อ่าเบียร์ให้เขานั่นแหละให้แบบนั้นแหละไกลๆปลอดภัย ตัวนี้ก็จะกินนะพอพอจะให้ตัวนี้ตัวนี้ก็เอาเอาขาเคี้ย <laughs> เอาเอาเอา โอ้โห สุดยอดเลย เบียร์ไปให้ตัวอื่นมั้ง ดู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 ตัวนี้ดิบีมีโอ้ยไก่ไก่ ไก่กินอะไรครับผักบุ้งไหม ไก่โดนม้าโดนม้าสะกิด อ่าเบียร์ให้แกะแบบนั้นแหละอ่าไม่ปลอดภัยปลอดภัยไม่อันตราย อ่า บีมให้มามั่งให้มามั่งเขาอยากกิน ไม่เป็นไรให้เขาเขาเขาออกมาไม่ได้เขาได้แค่นั้น
เขาออกมาไม่ได้จ้า
เออป้าเขาอยู่ได้แค่นั้น
พระเขาล็อกไอ้นี่ไว้เนี่ย
ให้ข้างล่างเขาออกมาไม่ได้เออนั่นแหละสงสารเขาเขาไป ปากไปหาแม่กัน เน่ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อมาให้อีกเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้อูดด้วยอูดยังไม่ได้กิน เยอะมากข้างในนี่ม้าหลายตัว โอ้ย ดูแพะตัวนี้ดิ แพะตัวนี้ก็ขอเขาได้กินง่ายๆ อ่า ดูหมาที่นี่ดิเรียกทุกตัวเลยอะ อ่ะอ่ะ อ่า ฉลาดเรียกเก่ง โอ้ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น ชื่ออะไรเนี่ยชื่อสรยุทธ อายุสามปี อ๋อพยักหน้าใช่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 ผมชื่อสรยุทธครับ ผมอายุสามปีเพศผู้ครับเออเขาจะกินนะนั่นแหละ หมูสงสัยอิ่มนอนหลับกัน
หมู
อ่าถ้าหิวมาขอแล้วสงสัยอิ่มตรงนี้มีจระเข้ นั่นอยู่ข้างใน โอ้ยจระเข้ครับทุกคนมันติดตะตะแกรงติดกรงด้วยเลยเห็นไม่ค่อยชัดแต่เห็นเป็นเกล็ดๆนะเห็นไหม
แบบนี้ก็กระโดดออกมาได้ดิ
ไม่ได้ล็อกสูงเกินไป
ไม่ได้ต้องสูง
อุ้ยนี่ใกล้อะไรอะดูดิเขาแผ่แม่เบี้ยด้วย นั่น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 เหมือนนกยุงลำแพนเลย บีมบีมตรงนี้เห็นชัดนี่นี่จระเข้นี่นี่บีมเดินมานี่ สีขาวๆเห็นไหม จระเข
อ๋อนี่จระเข้
้
กวาง
มีกวางด้วย โอ้โหดูตัวนี้สิปีนสูงเลย ไปให้อาหารอูฐกันรีบเดินไปก่อนที่เขาจะมาตรงนี้ทางแคบ อูดมาเร็วอูด เขามองคนนู้นอยู่เขามองคนนู้นให้อาหารอยู่ อ้าวเขาเดินตามบีมาแล้วเขาก็เรียกดูดิ น่ะดูดิ โอ้ยให้เขาอีกหน่อยไป
เรียกด้วยอ่ะ
เรียกเรียกเรียก
ป้า
ครับเขาสูงไง
หัวมันโขกเพดาน
นี่นี่อูดอูดอ่ะมือระวังนะ แม่ระวังมือนะครับ
นี่ออกไปได้ออกได้พักแค่ปาก
เออใช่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 โดนบล็อกไว้โดนบล็อกไว้
โดนบล็อกหัวอยู่
ให้ตรงนี้มั่ง มีอูดอีกตัวหนึ่ง อืม อุ้ยตัวนี้แก่มากเลยอะ ให้เขาน้องบัวลอย บัวลอยอะลูก
ยืนให้บัวลอยหน่อยยืนสตัน ไม่กล้าให้หมา
บีมกลัวหมาบีมไม่ค่อยกล้าให้หันหมาบีมบอกว่าฟันเขาใหญ่ ใช่ป่ะบีมกลัวเขาแมปมือใช่ไหม เป็ดกินอะไรบีลองให้เป็ดสักสักสักอันหนึ่งเป็ดกินมาต้นหนึ่ง โอ้ยกินกิน โอ้โห
ป้าฟันมันคมเกินไปเหรอ
บีคิดดูดิมายืนซอยขาอยู่ข้างหลังบีขอกิน ซื้อขนมปังไปเลี้ยงปลาก่อน
เอากี่ถุง
ห้าถุงหนึ่งร้อย
ค่ะ
หมาหมาก็กินขนมปังนะอืมโอ้โห โอ้โหเขย่าลางแล้ว โอ้ยดูดูดู
ขอจังหวะ
เขาเห็นแม่ไปซื้อขนมปังเขาไม่ยอมเขาจะกินนะดูดิ
อยู่ลางเป็นด้วยอ่ะ
โอ้
ขอจังหวะแนบโย
นั่นน่ะตัวนี้มาทำตาม พังพังพัง ให้ทุกตัวเลยไม่งั้นไม่เสมอภาค
หนึ่ง
โอ้หมากินขนมปังเขาได้เหรอ
สอง สาม
<laughs> ไม่ถึงปลา
สี
เป็น่
เอาอีกแล้วตัวนี้เอาอีกแล้ว เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย ไปข้างๆกรงสัตว์ก็ติดกับแม่น้ำไปให้อาหารปลากัน เฮ้ยบีอย่าเพิ่งไปบี ระวัง มีทหารเฝ้าอยู่
รูปปั้นรูปปั้น
อ๋อเหรอเขาจะเอาหอกแทงแล้วว่าวอีกแล้วอ่ะ
อุ้ย
ทำไมหน้าคุณอีกแล้วอ่ะ
ลุงมาบ่อยนะ
เขาหลับอยู่ คนซ้ายนี่หลับอยู่
ลุงมาบ่อยไหม
สองคน
คุณมากเลยอ่ะอีกแล้ว
คนนี้ก็คุณ
โอ้ตัวใหญ่มาก นอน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 กระโดด
อุ้ย น้ามีนึกว่าปลาเก๋า
โอ้ย โอ้โอ้โหโหแม่ให้รัวเลย กินยังโหด ตรงนี้มีปลาตะเพียนตัวเล็ก เขาก็กินถ้าโยนไปอะ
ใครก็ไม่ออกไปบีม
นั่นไง จับจุบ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 จับพอโดนน้ำก็เปื่อยแล้วขนมปังอะ
บีมป๋าไปไหนอะบีม
ไม่รู้
ฮะป๋าไปไหน บีม นี่รูปปั้นหรือเปล่าอ่ะฮะ รูปปั้นใช่ป่ะ นี่เด็กคนนี้ทำไมหน้าตาเป็นนี้เนี่ย โอ้โห ดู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 ท่ายิ้มก็สิ
น้ำลายยืด <laughs> โอ้ตรงนี้มีเครื่องบินครับ ชื่อว่าอะไรครับบีมเครื่องบิน Air Force เหรอ
ยู เอส Air Force
ยู เอส Air Force ฟูฟูเครื่องบินรบเครื่องบินรบ นี่
โดดวันนี้ส
ข้างๆกรงสัตว์
ที่ยิงธนู
อีกแล้ว
เหมือนพี่ตูนเลย
หน้าเหมือนคนดังอีกแล้วครับมือธนู
แล้วคนนี้อ่ะหน้าเหมือนใครรู้ไหม
เหมือนใครครับ
ไม่รู้อ๋อนั่นเหมือนเสนาลิงเลย
ใช่เหรอ
<laughs> ใช่
บีมคนนี้
อ๋ออาจารย์เฉลิมชัย
ใช่ นี่เหมือนใครบินบรรลือฤทธิ์เปล่า
ใช่ใช่ใช่เหมือนเอกพันธ์เหมือนยิมนะ
โอ้โหนี่ตรงนี้รูปปั้นคนดังเหรอครับเนี่ย
อุ้ย
โอ้มีเครื่องบินสามลำ
นู่น มีนะนักบินอยู่เนี่ยด้วยหลับ
ซีโรงงานยัง นอนหลับอยู่นะ
เห็นปะ
ในห้องเครื่องอ่ะ วิเมื่อกี้คนนี้มีเหรอบี
อุ้ยนี่มันคนดังนี่
หน้าเหมือนคนดังใน YouTube เลยคนเนี้ย
ทำอะไรเนี่ยโอ้นี่เขากำลังยิงปืนใหญ่
หน้าของคุณ ก็อุ้ยเขากำลังยิงปืนใหญ่เขาเล็งมาที่เราวะเนี่ย <laughs> โอเค เราก็เที่ยวกันเสร็จแล้วทริปนี้นะป๋ามาตามคำขอ FC นะเขามาเม้นใน YouTube ว่าอยากให้ป๋ามาวัดบางกุ้งอืมใครอยากให้ป๋าไปเที่ยวที่ไหนคอมเมนต์บอกนะถ้าไม่ไกลมากเดี๋ยวป๋าจะไปโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย